สบายดี
สวัสดีครับ รอคอยมาโดนสำหรับมื้อนี้
ได้ข่าวดี
มื้อนี้ ขอบคุณทางไฟฟ้าวานอนครับ ไฟฟ้าคำตากล้าเพิ่นมาติดตั้งให้ มาละทีมงานสั่ง
มีเสียมอยู่บ่ทางนั้นมีเสียมบ่ ไปพูดปุ่นก่อนอะไรเพราะมันต้องมีสายพร้อมไปบอกให้เพิ่นนะครับ
อ่ะ ตากล้องตากล้อง อยู่มองละนะครับมองนะเดี๋ยวผมจะไปมั่งหัวมองนี้ออกครับทางหญ้านะ มั่งหัวออกต้นหนึ่งไหม อ่ะมาเอา โอ้
เอาคือหกแท้
บอกผมจะมั่งหัวให้ครับ พอดี ตอนแรกมันนัดอาทิตย์หนึ่งครับมาที่นี่มากระทันหันชุลมุ <laughs> ทางผมยังเฮ็ดบ่เรียบร้อยก็เลยเข้าบ่ได้ต้องอาศัยที่ทางทางเอานะครับ
ขุดแล้วสิถมให้ใหม่อยู่เด้อเสา <laughs> คันเข้ามาเห็นกะ
ถามเราดิถามเราว่าเขามาฮอดนะเขาฮอดพื้นทางกัน
ครับ
กับกับกี่ไปหันเอาลงไปหันเรา
แม่นครับเพิ่นวัด
เขาบริบัติมาฮอดที่
เพิ่นวัดเขามาฮอดริมทางครับ แล้วเพิ่นก็แล้วเพิ่นก็แล่นนำทางไป
แมน
เพิ่นบ่ได้วัดเขาว่าพี่
เออถ้าเราวัดมาผีมันกับ
แต่ว่าเพิ่นมาวัดต้นนี้อยู่แต่ว่าเพิ่นวัดวัดจากหัวหัวเฮือนเขาเจ้านะครับ แล้วก็ออกมาฮอดริมทาง แล้วเพิ่นก็แล่นนำทางไปเลย
ครับเพราะว่าอันที่ที่ผมถามนะที่ผมเว้ากันเนี่ยคือญาติมันโกงกันเขาถามมาให้พ่อนะเกี่ยงกัน
มันอาจจะขาดช่วงนี้นะคนบ่ได้คนบ่ได้เพื่อไว้
แม่น ครับเขาพูดน้ำบ่ยากแต่เขาก็วัดจาก เส้นเหลืองไปหาต้นนั่นแล้วก็วัดจากเส้นเหลืองมาหาต้นนี้ มันก็คือเป็นเสาสิบสอง คือเอาตัวนั้นเป็นมาตรฐานไง มันตกใส่อะไรอันนี้มัน บ่เว้ากันแล้วล่ะอันนี้นะ อืม วัดจากเส้นเหลืองไปหาต้นอะไรของข้าวก็ได้ดอก ต้นเหล่าวะเขาพา
ทางหัวก็จะ ผลประโยชน์ร่วมกันนี่หรอกเพราะว่าเจ้าของที่เพิ่นก็ อ่า
ติดกัน
ติดกันครับแล้วก็ได้ใช้ไฟฟ้านำกัน
โอ้ พ่อใหญ่เอ้ยอันนี้เป็นดินอีกเจ้าหนึ่ง
แม่นครับ ถ้า
บ่บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเพิ่นนั่น ถ่ายแล้วว่าอยู่ว่าว่าไฟฟ้าเขาไปใส่น้ำการขออนุญาตเพิ่นอยู่ เป็นดินหลวงอยู่ว่าเน็ตถนนเขาเจ้า แล้วก็เอาตามมันมาตรฐานเขาพูด เขาจะจุ่มดินไว้สามสิบไร่ก็อยากให้เขาเอาอนาคตเขาอยู่ที่
ยกได้อยู่อะ
เด้อ กวนกวนน้ำผิดเลย
ถ้าขอเสียง เครื่องตัดหญ้านะมันใส่นะ
บ่ได้จับมา เราเติมน้ำมันไว้ให้และเด้
บ่
รถเอาระบบมามีปากกาบ่
แม่นอยู่
เขายืมเนี่ยรถหมายเลขเสาใส่เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเป็นเดี๋ยว
เอายัง
เอาตะยะ
เอาเส้นยาวดีกว่าไม่ให้อายไป
ใส่ตัวนี้
เอาหาเอามันเออ นี่เดียวมันรู้หากัน
นี่ฮะ ขอบคุณไฟฟ้าวานอน นิวาสคำตะกร้า คำตะกร้าครับแต่ว่า อ่า อำนาจเส้นอนุมัติคือไฟฟ้าวานอน มือได้ไฟฟ้าแล้ว
พี่เอลคือสิเย็นจ้อยๆแล้ววันนี้ <laughs> บ่ได้พัดแล้วล่ะวันนี้ แต่ละมื้อแต่ละคืนสิพัดให้
ก็ขอบคุณครับหัวหน้าทั้งการไฟฟ้าวานอน ที่ อ่า เร่งนำไฟฟ้ามาให้ ครอบครัวบ่าวนิพนธ์ครับ จริงๆฝั่งนั้นมีไฟฟ้าอยู่ครับพี่น้อง จริงๆกับไฟฟ้าก็มีอยู่ครับ ทางนั้นเป็น ไฟฟ้าแรงต่ำจะมีแต่ฝั่งนั้น เพราะว่าฝั่งนั้นก็จะมีบ้านคนหลายหลังเนี่ยครับ แต่ว่าฝั่งทางนี้นี่ อาจจะมีอยู่หลังเดียว อ่ากับที่บ่าวนิพนธ์อยู่ข้างในครับกับที่แปลงนี่กับสามเจ้าที่ ที่จะใส่ไฟฟ้า กับผมก็ได้ไปไปประสานขอขยายเขต แล้วเมื่อนี้กับไฟฟ้าก็มาติดตั้งให้ ก็จริงๆก็บ่ได้ห่างจากถนนดำครับนี่ถนนดำเข้าไปที่บ่าวนิพนธ์ก็ประมาณห้าสิบเมตรครับ บ่ไกล แต่ว่าไฟฟ้ามีแต่ฝั่งพุ่นครับฝั่งนี้บ่มี อ่ะเดี๋ยวไปตัดหญ้ากันตัดกล่องเนาะ ไปเอาในกระเป๋า
หมดกระเป๋า
สู้ก็ได้
โอ้คนซื้อ
คล้ายๆแบบนี้
ไอ้ ใจหันหน้ามาเนี่ยนะคนซื้อ
ไม่ขาย
อุ้ยบอก
นี่ดูว่าสิ่งที่มันขุดดูมันเข้าวะ
ขุดแล้วไปพูดเลย
เอาใกล้
กายเขาเดี๋ยวเราบอกเพื่อนเนี่ยกายนะฟังไหน
ขุดให้สมี
ง่ายๆนี่
เอาไปทางไหนทางนี้บอก
วางเลย
กวางบอก
ลงมา
เอาก็พุดมา อันนี้
เอาแล้ว
งานแห้งไรเทียมครับ
แล้วงานนี่ไอ้ผักเลย แล้วเที่ยงผักเที่ยงแล้วบ่ายผักให้ผักด้วยมือนี่
ไม่ถึงใจทำว่าไม่ดีวะ
เอาสปอร์ตเนาะเดี๋ยวที่ว่าลูกพี่บอสปอร์ต แล้วผักเลย กลับบ้านพ่ออนุญาตกลับบ้านมันทุกอ่ะ ฮะ
เดียวนี่ละ
ฮะ
นี่เดียวนี่ละ
พยายามเปิดโทรศัพท์ไปได้
ยาว
บ่นี่เอาอยู่เซ่
หยุดแล้ว เดือนหน้านี่เขาประกาศมาแล้ว
ห้าหกเจ็ด
ลงเมื่อไรครับ
บ้านโนนเสาเอนะ
ครับ
แล้วก็มือสายขาดนี่แหละ
ครับ
แล้วแต่ ถ้าทาได้ก็เอาไปเอาพริกน่ะเอาไปลงไปลงโค้งที่สี่กับเจ็ดเออนั่นแหละบ่เป็นหยัง ตามเขาต้องคุยกัน แต่โมเนี่ย จะไปเอาง่าขามลงอยู่บน เล่นกันแล้วหายากเลยมาขามกรอบ มือมือไปหน้าซ้อน่ะ อย่างบอก มักสมโม่ไหมโอ้ปักไงหนึ่งอยู่วัดนะ ดินเก่าบ่
ครับไปนาง
ค่อยไปคือบ่หาไม่มาห้องขอ ใช่
ย่วยครับเวลาฮุบ
อ๋อ
เอาขึ้นยาก
เสียงน้ำบ่
ดินซ้ายถึงน้ำเนาะ
บ่ต้องบ่ต้องใส่ก็ได้มันใกล้บ้านเขานะมันบ่มาอยู่แล้วล่ะ เข้าใจบ่ ฟังคุณอ่ะฟังเสาที่สองมันต้องไปเอาใส่ มันเผื่อหลายโพดเนี่ย บด
บดหนึ่งคืนเนี่ยบด
บด ดึงคืนให้มันเผื่อหลายโพดเนี่ย
ครับบรรยากาศการ ติดตั้งเสาไฟฟ้า อ่าช่วงหน้าฝนครับ <laughs> ถนนบ่เรียบร้อยก็ ทุลักทุเลนิดนึง สุดยอดแล้วครับไฟฟ้าลุยขนาด